ครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปเล่นแมปตุ้งตุงตุงตุงเองนะครับทุกคนแต่ว่าจะมีตัวอื่นมาด้วยเนาะก็คือครอบครัวของมันนั่นแหละจะมาด้วย เดี๋ยวเราดูเลยก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมมาดูเลยดีกว่า อันนี้ผมเปิดไว้แล้วไงผมก็เลยอันนี้ได้อ่ะมาทุกคนมาดูครับเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของมันเลยเนาะเพื่อนของมันเนี่ยเพียบเลยเนาะทุกคนเยอะมาก เยอะมากเลยทีเดียวทุกคนดูสิ คือจะบอกเพื่อนของมันแบบเพียบเลยอะเนี่ย มีทั้ง ตัวนี้ เนี่ย โอเคครับผมประมาณนี้แล้วทุกคน ต่อไปเนี่ยเหมือนมันจะเป็นให้เรากระโดดไปใช่ไหม โอเคครับผมเรียกกระโดดไปเลยดีกว่าเพราะมันเป็นไฟเลยอะทุกคน ต้องมากดปุ่มอะไรปะเนี่ยทุกคนเพราะว่าหาดูสิมันต้องแบบกระโดดแปลกๆอะทุกคนดูสิ ถ้าเกิดให้ผมกระโดดอย่างเนี้ยผมมันจะ เอากระโดดได้เหรอ เอาอะไรของเขาเนี่ยงง อ๋อเนี่ยทุกคนให้มากดพูดาวก่อน แล้วผมก็ไม่รู้ ผมว่ามันอยู่ข้างหลังเลยมาแล้วแหละทุกคน โอเคครับผมมา นี่นะครับทุกคนคอคาโรคอร์ดาโลโอเคครับผม มา เปิดเข้าไปเลยดีกว่านะทุกคน ซื้อผมเนี่ยเจอกับตุงตุง อย่าตามมาดิ ทุกคนโซแล้วครับตุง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 ซาหัวเนี่ยมันตามมาเนาะ โอ้ยติด นั่นไง โอเคครับผมหาเนาะเมื่อกี้คือแบบมันตามมาติดเลยอะผมเลยไม่แน่นี้ไว้เนาะโอเคครับไม่เป็นไร นี่ โอ้โหครับทุกคนเราลงมาเนาะ เราก็จะเจอกับอุ้ยตกใจหมด ห้องน้ำมันเองนะทุกคนรู้สึกว่าห้องน้ำนี่ก็จะมีพวกมันเหมือนเดิมเนาะ ผมขอลองกดสักตัวนึงสิสมมติว่าผมจะเลือก ไล่ล่ะ ก็ไม่ได้เนาะ ต้องเสียระบาอยู่ดี โอเคครับขุดหลุมไปเนาะ แล้วเราก็จะเจอกับทางนี้เลยครับทุกคน ทางที่โคตรคุ้นๆเลยแต่แค่เปลี่ยนรูปร่างเล็กน้อยแค่นั้นแหละ คือมันมีความแบบคล้ายคลึงกับด่านดั้งเดิมมาแหละแบบว่ามันมีความเป็นแบบคล้ายๆอันเดิมแต่ว่า มันก็ดูแปลกใหม่ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็นั่นแหละครับ มาครับทุกคน ต้องระวังนะครับทุกคนห้ามตกลงไปเด็ดขาดเนาะ โอเคผมผ่านแล้วเนาะ โอ้ย ตกลงมาอีกแล้ว โอเคครับทุกคนระวังไว้น้องตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวหล่นไป สวยเลยอย่างนี้ เทอร์โบคาร์ทุกคน รถเทอร์โบ โอเคครับ มา อุ้ย เป็นลูกอะทุกคน มันเป็นลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลูกอะไรนะ โอเค ต้องกะจังหวะดีๆเลยอะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยว โดนมันทับแล้วตุยเลย ผ่านแล้วเนาะทุกคน โอเคครับทุกคน มา อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย ตุ้ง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 ตามมาอีกแล้ว โอเคครับ ใช่ ทางนี้ครับผม ทางนี้ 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 โอเคผม ทางนี้ ทางนี้เลย อุ้ย เจอกับไล่ไล่ไล่อีกแล้ว โอเคครับ กดเปิดไปเลย ผมจะต้องขึ้นไปชั้นบนทุกคน รู้สึกว่ามันมีแค่หมดกี่ด่านเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมด เป็น20ด่านเลยมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาได้ถึง12ด่านละ ผมก็ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลย แต่คิดว่าจะพยายาม อุ้ย รู้สึกว่าเหมือนนี่จะเป็น UFO ไงก็ไม่รู้สิ ไอ้เนี่ย เหมือน UFO มากเลย โอเคครับผม อึ๊บ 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 โอเคครับผม ผ่านเนาะ โอเคผมปีนบันไดขึ้นไปเลยดีกว่า เราอยู่กันที่ห้อง Storage Room อีกแล้วนะครับ ชื่อห้องโคตรคุ้นเลย รู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยจะเป็นต้องวางไว้ข้างนอกเหมือนเดิมเลยเนาะ โอเคผมวางบันไดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาก็มีบันไดให้นี่หว่า เขาก็มีบันไดให้นี่หว่าแล้วคุณจะเอาบันไดขึ้นมาทำไม โอ้โห รู้สึกว่าอะไรครับทุกคนก็ห้ามโดนมันพัดลงมาทุกคน ต้องระวังด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวมันพัดลงมาเนี่ยสวยนะ โอเคผมผ่านเราผ่านแล้ว โอเคครับ นี่ อุ้ย อะไรเนี่ย ตกใจหมดเมื่อกี้ โอ้ย ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอึบ อึบโอ้ยหล่นลงมา โอ้ย โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงด่านนี้แล้วครับ เป็นด่านที่ เราต้องไปกดปุ่มเนาะโอเคครับมา โอ้ย เอานะครับจะต้องกดปุ่มเนาะ โอเคครับผมกดปุ่มไปเลย แล้วเราก็ต้องขึ้นไปนะทุกคนรู้สึกว่าข้างบนตรงนี้ครับมันจะมีอีกที่หนึ่งเนาะ ใช่ครับ มา แล้วก็ข้างล่างอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้เลย ครบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวครับผมจะขึ้นไปที่ชั้นบนนั่นเองนะทุกคน โอเคครับ มา หวังว่าผมเนี่ยจะไม่ตุยนะทุกคน โอ๊ยอะไรเนี่ย นู่นจะขึ้นไปแล้วซะแล้ว โอเคครับทุกคน อึ๊บโอ้โห โอเคครับทุกคน มาครับหวังว่าผมเนี่ยจะไม่โอเคครับมา เฮ้ย เฮ้ย เจอกล่องกันทุกคน ได้เป็นมังกี้กันทุกคนโอ้โหเป็นลิง โอเคครับโอ้โห โอเคครับอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ลิงตัวนี้นี่คือกระโดดอย่างโอ้โอ้ อะไรอ่ะ เอาแล้วคือติดไปเลยไงลงไม่ได้ด้วยขึ้นก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ กดรีตัวก่อน กดรีตัวก่อนดีกว่า โอเคครับมา ผมว่าผมอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ผมว่า ช่างมันเถอะทุกคนรู้สึกว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องอุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไงทุกคน ลงไปเลย อุ้ย เป็นทางเลยก็ไม่รู้ทุกคนรู้สึกว่าเราจะต้องเดินตามทางไปอ่ะ เราจำเป็นต้องสู้กับ กวีนบอสนะทุกคน โอเคครับกวีนบอส ต้องไปหยิบปืนก่อนนะทุกคน ปืนนี่โคตรจำเป็นเลยนะครับ มาหยิบปืนก่อนเลยดีกว่า กวีนบอสนะทุกคน โอเคครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอ้ยติดเดินชนกำแพง อุ้ย อะไรอะ ทำไมมัน ต้องอย่างนี้สิโอ้ยตก โอ้โห โอเคครับทุกคนด่านต่อไปเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะเป็น ให้เราเนี่ยสไลด์ลงไปหรือเปล่า ไอ้นะมีปืนให้เราด้วยอ่ะอ๋อต้องใช้เกมพายอีกแล้ว โถนึกว่าแบบจะฟรีอะไรอย่างนี้บ้าง โอเคครับ โอ้โหย โอเคครับทุกคน พี่ไม่ได้ขึ้นไปเลยดีกว่าเนาะ แล้วรู้สึกว่าจะเป็นทางออกทุกคนเอาไม่ใช่ทางออกนี่หว่า อะไรกันเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนี้บอกเป็นทางออกไง โอเคครับทุกคน ระวังเลเซอร์ไว้เนาะ โอ้โห เฉียดฉิวมากเมื่อกี้ คือโคตรเฉียดเลยอ่ะ โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วไม่งั้นเกือบโดนเลเซอร์แน่ ไม่โดนเลเซอร์นี่คือจบเลย รู้สึกเหมือนว่าด่านนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้อะไรเนี่ยบันไดปะขอดูก่อน คุณจะมาถึง17ด่านแล้วทุกคน เราเหลืออีกไม่ไกลละ อุ้ย โอเคครับเราต้องเอาบันไดเนี่ยไปวางตรงนู้นโอเคผมว้าย โอเคครับทุกคนเราก็เดินเข้ามาเนาะ รู้สึกว่าทางข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็นตัวบอสอีกแล้วหรือเปล่านะใช่ครับเป็นบอส robot มา รู้สึกว่ามันจะใช้นิ้วด้วยทุกคนมันจะใช้อาวุธของคือมันจะใช้แบบกระสุนอะไรอย่างเงี้ยมันยิงใส่เราด้วยครับทุกคนต้องระวังด้วยโอ้ย จะโมแต่ว่า โอเคครับผมจะยืนอย่างนี้ดีกว่ายืนอย่างนี้ดีกว่าโอ๊ยอะไรเนี่ยติดอีกแล้วทาง มันช่างแคบซะเหลือเกินโอ้โห โอเคครับทุกคน เรียบร้อยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกือบตุยทุกคนผมเนี่ยเกือบตุยเหมือนกันโอเคครับผมแต่ว่ามันตุยแล้วโอเค ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน มาครับผมนั่งรถกันดีกว่าเนาะ โอเคครับผมขับไปเลยเนาะ โอ้โหทุกคน แล้วก็ขับกันมาแล้วนะครับ มา ไม่รู้ว่าจะเจอทางยังไงบ้างอะทุกคน โอเคทุกคนรู้สึกว่าจะเจอกล่องของขวัญด้วยอะ เป็นคอกไดโลคอกไดโล โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตปีนขึ้นไปเลยดีกว่า เอ้ยไม่ใช่กระโดดขึ้นไปโอ้พูดผิดพูดผิดพูดผิด คืออะไรเนี่ย ผมว่าผมขออนุญาตกดรีตัวดีกว่า โอเคครับเรานั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเลยดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะไปเจอทางออกไหมทุกคน โอเคครับทุกคนรู้สึกว่าเราจะเจอทางออกแล้วนะครับทุกคนนี่ไงทางออกของผม วินอวอร์นั่นเอง อ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย